สวัสดีครับ ประจำช่วงเย็นๆค่ำๆของวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดครับพายุไต้ฝุ่นหยินซิ่งก็ได้เคลื่อนตัวพาดผ่านแถวบริเวณทางหัวเกาะลูซอนของทางประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาไทยเองก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ของพายุไต้ฝุ่นลูกนี้ตั้งแต่ช่วงวันพรุ่งนี้ครับ แปด พฤศจิกายนจนถึงคาดการณ์ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกทางด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งล่าสุดก็กำลังเคลื่อนตัวพัดผ่านแถวหัวเกาะลูซอนแล้วกำลังจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ใช่ครับกำลังจะเคลื่อนตัวลงทะเลจีนใต้ในวันและก็เวลาถัดไป แต่เนื่องจากว่าในช่วงนี้มีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ทำให้นะครับทิศทางของเจ้าพายุไต้ฝุ่นลูกนี้ยังคงมีการเปลี่ยนแปลง